สองมือพนมกราบลงกลางใจ โอ้โหเข้าจังหวะดีเหลือเกินนะ อะไรนะ อยากได้เสื้อ เยาเหรอเดี๋ยวไปรอหลังเวที พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ วันนี้เครือข่ายวิทยุนะครับผู้รักประชาธิปไตยโดยการนำของท่านพลดและเหล่าดีเจทุกคลื่นทุกชุมชนเนี่ย เป็นการรวมพลังที่ พวกผมทุกคนเนี่ย ต้องบอกตรงๆว่า ใครห้ามไม่ให้มาแต่กูจะมาครับ ไม่มีใครห้ามเราได้ครับมันเป็นสิทธิเสรีภาพผมไวยพจน์พายัพอาจารย์ชินวัตรสารวัตรผู้ว่าเงียมนะฮะ และทุกคน เต็มใจมาครับและใครก็บังคับหรือห้ามพวกเรามาไม่ได้เด็ดขาดพี่น้อง ผมบอกแล้วว่าการต่อสู้ในอุดมการณ์ตามตามแนวทางประชาธิปไตยเนี่ยมันเป็นสิทธิเสรีภาพโดยเฉพาะนะครับกลุ่มวิทยุกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เสียสละทำงานมาตลอดทำงานอยู่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเสียสละมาตลอดแล้วพวกเราเนี่ยเป็นแกนนำไม่ให้กำลังใจมันน่าเกลียดเกินไปละพี่น้อง ต้องมาให้กำลังใจกัน ทิ้งกันไม่ได้ครับอย่าว่าแต่กลุ่มวิทยุเลยกลุ่มเสื้อแดงกลุ่มไหนก็ช่างไม่จำเป็นว่าต้องเป็นนปชจะเป็นนปชหรือไม่เป็นนปชบอกมาถ้าไอ้แรมโบ้ไม่ติดภารกิจไหนกูไปครับพี่น้องครับ ก็คนที่ออกมาต่อสู้ทุกคนเนี่ย ทุกคนเสียสละทั้งนั้น เสียสละทั้งทรัพย์สินเงินทองเสียสละเวลาเสียเวลาทำมาหากินนะครับหมดเนื้อหมดตัวเยอะแยะแถวอีสานบ้านผมที่ถึงขนาดขายไร่ขายนาออกมาสู้ก็ยังมากันตลอดครับพี่น้องครับไม่เคยทิ้งอุดมการณ์ บอกข่าวดีพี่น้อง เห็นไวยพจน์มาพูดเห็นพายัพมาพูด ยิ่งมาเห็นถ้อยแถลงการนะครับของเครือข่ายวิทยุประชาธิปไตยของท่านประลดที่แถลงการไปแล้วเนี่ย พี่น้องหดหูใจไหมฮะ หดหูหัวใจไหมพี่น้อง ยิ่งอ่านไปเนี่ยความรู้สึกเนี่ย วันนี้เมืองนี้มันไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆครับ เหมือนที่ท่านบอกว่าท่านประธานรัฐสภา ซึ่งเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ นะครับประธานรัฐสภาสมศักดิ์ต้องไปพงบพงบพงบให้มันซักนะครับอยู่ข้างล่างให้มันอยู่บนหัวอย่างนั้นมันยิ่งรับไม่ได้ใช่ไหมพี่น้อง แล้วสภาพ ของสถาบันนิติบัญญัติ ซึ่งมีทั้งสสสวที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนี่มันจะเหลืออะไรถ้ากับเขาเอาประมุขของประชาชนฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยไปสับไปเขกในศาลรัฐธรรมนูญรับได้ไหมพี่น้อง มันรับไม่ได้ ผมบอกตั้งแต่แรกเนี่ย ท่านจาตุรนต์ฉายแสง นะครับพี่อ๋อยนี่ครับท่านจาตุรงค์ฉายแสงนี่ออกมาพูดว่าไงรู้ไหม วันนี้ สภาพของความเป็นนิติบัญญัติมันไม่เหลืออะไรแล้ว พี่น้องรู้ไหมครับว่า พรุ่งนี้ ไม่ว่าผลจะเป็นบวก หรือว่าผลจะเป็นลบ มันก็ไม่เหลือสภาพของความเป็น สถาบันนิติบัญญัติมันไม่เหลือเรียบร้อยแล้วครับมันหมดไปแล้วครับพี่น้องครับ หมดยังไง ผมจะอธิบายความให้ฟัง พี่น้องครับ วันที่ รัฐสภายอมชะลอการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ในวาระสามในวันที่ห้ามิถุนายน พอมีการไปยื่นตรง มีนายสมเจตผมไม่ให้เป็นยศพลเอกแล้วครับนายสมเจตนี่แหละครับไปยื่นแล้วก็คณะนี่ไปยื่นและประชาธิปัตย์นะครับพวกเรานะครับ ทายาทอำมาตย์ไปยื่นเนี่ย ผมบอกเลยว่าการไปยื่นตรงเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะต้องยื่นผ่านอัยการสูงสุดแต่การที่ศาลรัฐธรรมนูญตุลาการทั้งเก้าหน่อรับเรื่องแล้วสั่งการให้ รัฐสภาสั่งการให้เลขาธิการรัฐสภาเลขานะครับสภาผู้แทน ชะลอการประชุม สั่งให้รัฐสภาชะลอการประชุมแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ ในวาระสามนั้น แล้วรัฐสภาก็ปฏิบัติตาม มันจบตั้งแต่วันนั้นแล้วครับพี่น้องครับมันจบตั้งแต่วันนั้นแล้ว เพราะอะไรครับ เอาสิครับ ยอมรับคำสั่งของไอ้ตุลาการชุดนี้ ยอมรับคำสั่งเขา เอาเถอะจะออกมายังไงพรุ่งนี้ได้ข่าวบอกว่า บางคนก็บอกว่าพรุ่งนี้อาจจะนะครับเป็นบวกก็คือ อาจจะไม่มีการเลือกตั้งสสรแต่จะให้รัฐสภาประชุมแก้ไขทีละมาตรามาตราเป็นรายมาตราผมบอกว่านั่นแหละครับ วันไหนที่มาตราไหนที่มันไม่พอใจ มาตราไหนที่ไม่เป็นไปตามความรู้สึกต้องการมันมันก็สั่งเบรกได้ทุกมาตราเหมือนกันแหละครับพี่น้อง มันไม่พอใจมาตราไหน บทไหนมาตราไหนเนื้อหาไหนข้อความไหน ที่จะไปก้าวล่วง พวกองค์กรอิสระหรือไปก้าวล่วงพวกมันที่จะทำให้พวกมันสูญเสียอำนาจมันสั่งให้ชะลอการแก้ไขมาตรานั้นทันทีครับพี่น้องครับ แล้วเกิดมันชะลอไปเรื่อยชะลอไปเรื่อยสั่งชะงักไปเรื่อยเรื่อยๆผมถามสักคำสิครับว่า มันมีอำนาจสั่ง สถาบันนิติบัญญัติมันมีอำนาจสั่งรัฐสภาได้อย่างนี้ สุดท้ายเนี่ย แล้วเมื่อไรชาติไหนมันจะแก้ไขรัฐธรรมนูญจบครับพี่น้อง ไม่มีทางอะ และสุดท้าย เดี๋ยวก็ รัฐสภา ก็ต้องไปยินยอม ไปยินยอมตามเงื่อนไขว่าเอ้าไหนๆมันใจผ่านไหนๆรัฐรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะได้ผ่านไป มันว่ามายังไงประเดี๋ยวก็ไปสมยอมกันตกลงตามใจพวกมันอีกมันก็เดินไม่ได้พี่น้องประชาชนก็รับไม่ได้ เพราะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญตามใจของเหล่าอำมาตย์ ตามใจของเหล่าตุลาการ ประชาชนก็รับไม่ได้ ดังนั้นผมจึงบอกว่าในเงื่อนไขที่รัฐสภาชะลอตามคำสั่งและไปท่านประธานรัฐสภาไปยืนประงกประงกต่อหน้าพวกมัน ผมว่าขบวนการนี้มันจบแล้วครับ มันจบแล้ว วันนี้ผมบอกว่าไม่ว่าจะออกไปทางไหน จะเป็นบวกหรือจะเป็นลบ มีสถานะเดียวคือพวกมันสักเก้าคนต้องออกไปครับพี่น้องครับต้องออกไป ต้องออก ถ้าพี่น้องยังไงไอ้คนกลุ่มนี้ ยังอยู่ในตำแหน่ง ไอ้พวกนี้เป็นผลพวงมาจากคนที่ไปสมรู้ร่วมคิดในการยึดอำนาจสิบเก้ากันยาไม่ว่าจะนายจรัญ ภักดีธนากุลก็ไปนั่งวางแผนนะครับกับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์มีพลเอกพัลลภ ปินดีเล่าให้ฟังว่าก็มีนายจรัญอยู่ด้วยที่บ้านในปีมาลากุลที่ถนนสุขุมวิทครับพี่น้องครับก็มีนายจรัญด้วย ดังนั้น ผมถึงบอกว่า ไอ้ผลพวงของไอ้ตุลาการชุดนี้ ผลพวงขององค์กรอิสระทุกองค์กรเนี่ย มันมาจากการยึดอำนาจบุคคลเหล่านี้มาจากการแต่งตั้งโดยคณะคมชใช่ไหมพี่น้อง แล้วเป็นไปได้ยังไงพวกมันนี่เกิดจากไข่ของนปชของคมช มันเกิดจากไข่ของคมช เกิดจากผลพวงของการปฏิวัติและพวกมันก็เป็นคนช่วยกันร่างช่วยกันคิดไอ้รัฐธรรมนูญโจรปีห้าสิบนี้ ผมถามพี่น้องครับแล้วมันจะอยากให้แก้ไอ้กฎหมายของพวกมันเหรอครับ ไอ้กฎหมายฉบับนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ แม่บทฉบับนี้เป็นที่พวกมันคิดขึ้นมาเพื่อรักษาอำนาจ เพื่อรักษาผลประโยชน์ไอ้พวกมันแล้วพวกมันจะยอมไม่แก้เอาผลประโยชน์ออกจากพวกมันพวกมันไม่ยอมอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับมันไม่มีทางยอม ผมจึงบอกว่า นี่แนวความคิดของแรมโบ้นะ เป็นฝ่ายค้าน เราก็ยังสู้ใช่ไหมพี่น้อง และเป็นฝ่ายรัฐบาล ทำไมเราจะสู้ไม่ได้ใช่ไหมพี่น้อง เพียงแต่รัฐบาลขอความเห็นใจหน่อย วันนี้เป็นรัฐบาลเนี่ย ทำอย่างไร ที่จะช่วยกันจัดการกับคนเหล่านี้ได้เนี่ย มัวแต่ปองดองปองดองแล้วมันปองดองกับเราบ้างไหมพี่น้องมันปองดองบ้างไหม เฮ้ยผมไม่อยากจะพูดนะ ถ้าแรมโบ้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนี่นะ จะเอาประชาชนมาสักสิบล้านไล่มันให้มันออกจากประเทศไปเลยพี่น้อง เอานี่แต่มันไม่ได้เป็นหลักชาตินี้มันก็ไม่ได้เป็นดอกไอ้แรมโบ้ แต่พี่น้องที่รักทั้งหลาย ผมบอกว่าวันนี้ ผมจะบอกเลยผู้ว่านายอำเภอ ถ้าเกิดตุลาการศาลรัฐธรรมนูญชุดนี้นะครับมีคำวินิจฉัยว่าผิดตามมาตราหกสิบแปดล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขปรากฏถ้าเกิดผลพรุ่งนี้เป็นเช่นนั้น ถ้าผมเป็นมทหนึ่งท่านะแต่ชาตินี้ไม่ได้เป็นหรอกช่างมันผมจะสั่งผู้ว่าทุกจังหวัดนี่ระดมคนออกมาไล่มันให้หมดเลยครับพี่น้องครับ ก็เพราะมันทำผิดกฎหมาย มันก้าวล่วงรัฐธรรมนูญ มันก้าวล่วงกฎหมายแม่บทของประเทศ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แค่องค์กรเล็กๆองค์กรหนึ่งแต่มีอำนาจเหนือกฎหมายแม่บทของประเทศมีอำนาจยิ่งใหญ่กว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศได้ยังไงครับปล่อยให้มันเป็นมีอำนาจได้ยังไง ปล่อยให้มันมาก้าวล่วง ปล่อยให้มันมาล่วงล้ำ นะครับรัฐธรรมนูญได้ยังไง และก้าวล่วงสถาบันนิติบัญญัติได้อย่างไร มันไม่ได้ วันนี้หลายคนไปแจ้งความ นะครับเพื่อที่จะเอามันมาดำเนินคดีตามกฎหมาย แต่พอไปแจ้งความแล้วก็น่าจะเรียกไอ้ตุลาการชุดนี้มาสอบปากคำแต่ตำรวจยังไม่เรียกมันมาเลยครับพี่น้องครับ ผมนี่เคยเสนอไว้ ว่าพี่น้องคนไทยทั้งประเทศใครอยู่จังหวัดไหนโรงพักไหนแจ้งความมันให้หมดว่าไอ้นี่ก้าวก่ายนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญมันนั่นแหละเก้าคนเก้าคนนี้คือคนที่คิดล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครองในระบอบประชาธิปไตยพี่น้อง เก้าคนนี้แหละ ดังนั้นนี่ไอ้เก้าคนนี้ ต้องถูกหมายจับทั่วประเทศโดยพี่น้องประชาชนคนแสดงแจ้งความจับทั้งเก้าคนแล้ววันๆไม่ต้องให้มันทำอะไรมันเดินสายมอบตัวอย่างเดียวดีไหมพี่น้อง นี่แหละเราควรทำ เราควรทำอย่างยิ่งนะครับผมถึงบอกว่าชั่วโมงนี้นาทีนี้ ถ้าปล่อยให้คนเหล่านี้ มีอำนาจยิ่งใหญ่ในบ้านนี้เมืองนี้ พี่น้องครับมันไม่ไหวแล้ว นี่ขนาดเราเลือกตั้งมีนายกรัฐมนตรีเป็นของประชาชนผ่านการเลือกตั้งล้มตายต่อสู้กว่าจะมีการเลือกตั้งบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากพอประชาชนได้อำนาจกลับมาแค่หน่อยหนึ่งมันจะเอาคืนแล้วครับพี่น้องครับแป๊บเดียวมันจะเอาคืนแล้ว ดังนั้นพี่น้องที่รักหลาย ผมนี่นะ หลายท่านนี่เหมือนผมหรือเปล่า ผมถามสักคำหลายท่านเหมือนผมไหม แลมโบ้ไปลาแม่เรียบร้อยแล้วไปหอมแก้มแม่ยายซุนอายุแปดสิบปีหอมแก้มกราบลาเรียบร้อยเอากระเป๋าเสื้อผ้ามาแล้ว แล้วเอามากันหรือยังเนี่ย เอามากันหรือยัง ไหนใครเอามาแล้วยกมือหน่อย นี่เห็นไหมบางคนเอามาแล้วแลมโบ้เตรียมพร้อมแล้ว วันนี้ไปกับท่านไวยพจน์อภรรัตน์สองคนถูกศาลนะครับขึ้นไปสอบพยานวันนี้ที่ศาลแขวงดุสิต นี่ คดีกับไวยพจน์ต้องขึ้นวันนี้กับพรุ่งนี้สองวันติด สอบพยานคดีอะไรรู้ไหมพี่น้อง คดี นอนอยู่ข้างถนนที่ทำเนียบรัฐบาลครับพี่น้องครับปีห้าสอง นี่ยังขึ้นศาลปีห้าสองนอนข้างหน้าทำเนียบรัฐบาลข้อหานอนหน้าทำเนียบ แต่ไอ้พวก กินหญ้าในทำเนียบยังไม่ขึ้นศาลเลยครับพี่น้องครับ ไอ้พวกยึดสนามบินกินหญ้าในทำเนียบยังไม่ขึ้นศาลเลยแต่แลมโบ้กับไวยพจน์นอนหน้าทำเนียบไม่ได้เข้าไปกินหญ้าข้างในกับพวกมันขึ้นศาลแล้วพี่น้อง สองวันติดวันนี้กับพรุ่งนี้ขึ้นศาล ในขณะที่นะครับ ผมเอง ยังมั่นใจว่า สงสัย มัวแต่ตัดสินปีห้าสองอยู่นั่นแหละคดีปีห้าสามไอ้แลมโบ้ก็เพียบนี่สงสัยจะได้คดีปีห้าห้าอีกแน่นอนพี่น้อง ถ้าวินิจฉัยออกมาพรุ่งนี้ เป็นลบ ตามมาตราหกสิบแปดคือล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครอง พี่น้อง พรุ่งนี้ แลมโบ้ก็พร้อมที่จะมีคดีปีห้าห้าอีกครับพี่น้องครับ เอามาได้หมดห้าสองก็มีห้าสามก็มีห้าห้ามีมันอีกครับพี่น้องครับ ไม่มีปัญหา ถ้ามันจะต้องต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมและความถูกต้อง เราต้องสู้กัน ถามอย่างเดียวว่าท่านไวยพจน์ เมื่อสักครู่นี้ เป็นห่วงว่าถ้ามีการ วินิจฉัยออกมาในทางลบ มีความผิด ตามมาตราหกสิบแปดพรุ่งนี้ พรรคเพื่อไทยจะถูกยุบสสในสภาก็จะถูกตั้งข้อหาเป็นกบฏต่อราชอาณาจักรล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครองโทษตัดสินประหารชีวิตทั้งสภาพี่น้อง เอากันยังไงนะ แล้วบรรดาสส ท่านก็มีหัวคะแนน บรรดาสส ท่านก็มีมวลชนในพื้นที่ที่เลือกตั้งเข้ามา ถ้าเขาตัดสินพวกนี้ออกมาฉะนั้นถ้าสสไม่ช่วยพวกเราไม่ช่วยคนเสื้อแดงก็ไม่ใช่มนุษย์แล้วครับพี่น้องครับ ก็ไล่กลับไปกินยาซะดีกว่าถ้าสสไม่คิดมาช่วยกัน แต่ผมมั่นใจว่าสสทุกคนประกาศที่นี้ว่า ถ้าออกมาฉะนั้นต้องช่วยกันร่วมมือกับคนเสื้อแดงพี่น้อง อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกย่ำยีถูกเข็นถูกฆ่าถูกปล้นกลางอากาศอีกครั้งแล้วครั้งเล่า โดยไอ้ตุลาการชุดนี้แหละครับพี่น้องครับ ผมนี่เจ็บปวดถูกตัดสิทธิ์ห้าปีลงสมัครผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้ นะครับเป็นกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทยถูกตัดสิทธิ์ห้าปีทนมาห้าปีทนกับที่พวกมันยัดเยียดข้อหาโดยผมไม่มีความผิดอะไรสักข้อเดียวพี่น้อง แล้ววันนี้ มันจะมาจัดการกับสสเพื่อไทยอีก จะมาจัดการกับพรรคเพื่อไทยอีกเหมือนที่ผมเคยโดนในสมัยไทยรักไทยดังนั้นถ้ามัวแต่นอนหลับกันมัวแต่สบายใจกันมัวแต่ไม่ทุกข์ไม่ร้อนกันพี่น้องครับถ้าอย่างนั้นประเทศไทยก็ตัวใครตัวมันอย่างนั้นเลยสสไม่ได้ อย่าตัวใครตัวมันดังนั้นผมเอาเป็นบรรทัดฐานเลยว่า ผมนะครับเพื่อนรักผมพายัพไวยพจน์นะครับสารวัตรเงียมอาจารย์ชินวัตรทุกคนเตรียมกระเป๋าพร้อมพร้อมไหมพี่น้อง พร้อมไหม พร้อมไหม พรุ่งนี้ เวทีนี้ยังอยู่ พรุ่งนี้เวทีนี้ยังอยู่แรมโบ้ลงจากศาลเสร็จนะครับศาลยังไม่ตัดสินหรอกนะครับให้สอบพยานไปก่อนลงจากศาลเสร็จพรุ่งนี้ผมกับไวยพจน์พายัพทุกคนจะมาพบกับพี่น้องที่เวทีนี้อีกอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับขอบคุณมากพี่น้องสู้ไหมพี่น้อง สู้ไหม